ไปหากันแล้วค่ะกับช่วงโชว์รูมโชว์ฮาตอนคนที่รักเธอ
เป็นรุ่นใหม่
ไอ้แดง
อุ้ย
แหมมึงนี่ไม่ธรรมดานะเจ้าชู้ประตูดีจริงๆนี่ไอ้เหน่งพี่ถามหน่อยวะ
อะไรพี่
เองก็ทำงานอยู่กับไอ้เมย์ตั้งนานแล้ว
ใช่
ถามจริงๆเหอะคิดอะไรกับน้องมันบ้างเปล่าวะ
อุ้ยจะไปคิดอะไรพี่เมย์มันก็เหมือนน้องคิดซะว่าเป็นน้องนุ่ง
แล้วถ้าเกิดน้องไม่นุ่ง
ก็ฟาดซะเรียบเลยสิ
ตลกและพี่คิดแบบนี้กับหนูได้ไงฮะแต่ถ้าพี่คิดจริงๆเนี่ยนะ พี่เข้ากลุ่มลับหนูไหมสามร้อยบาทเท่านั้น
โอ้โห เมย์เงินพี่ไม่พอมีสองร้อยห้าสิบได้ป่าวะ
ไม่ได้เงินไม่ถึงห้ามเข้า
คิดว่าตัวเองสวยนึกยังไงให้เมย์นี่พี่บอกให้เลยนะถ้าทั้งโลกนี้นะมีผู้หญิงแค่แกคนเดียวนี่นะพี่บอกเลยพี่เดินทางไปคลองโคนดีกว่า
ไปทำไม
ไปนอนคว่ำกับดินเหนียวยังจะมันกว่าอีกบอกให้
โอ้โห หนูจะบอกอะไรให้ถ้าทั้งโลกเนี่ยนะมีแต่พี่กับพี่เหน่งเนี่ยนะ หนูก็เอา
อ้าวจะพูดทำไมล่ะ
ก็มันไม่มีใครให้เอาแล้วว่ะ
ลูกค้ามา
เฮ้ยโอ้ สามคนเลยเหรอหาดใหญ่อะ
พูดอะไรคะ
ไม่ใช่นะที่เราไปเที่ยวไงพี่
ที่ใช่ที่เราเพิ่งกลับมาไง
รับจองสามงานเลยนะคะ
อ่าครับผม
เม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 รับลูกค้าหน่อยเร็ว รับลูกค้าก่อน
สวัสดีค่ะ สนใจรถรุ่นไหนสอบถามได้นะคะอย่างเช่นรุ่นนี้นะคะรุ่น All New D-Max พลานุภาพพลิกโลกดีไซน์ล้ำสมัยตอบทุกไลฟ์สไตล์ที่ไร้ขีดจำกัดค่ะ
ถ้าเกิดว่าพี่มีแฟนนะคะพี่จะรีบมาซื้อรถกับหนูเลยนะคะ
อุ้ยหนูชอบผู้ชายพูดขาขาจังเลยอะค่ะพี่เข้ากลุ่มลับหนูไหมคะร้อยเดียวเดี๋ยวหนูดึงเข้ากลุ่มเลย
จะเอาไอเมย์เมื่อกี้ของพี่ยังบอกสามร้อยเลย
เอาก็คนนี้ถูกใจหนูลดให้อ่ะ
ไปเลยไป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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อรับรุ่นไหนดีครับ
ไม่ทราบว่าคุณเป็นผู้จัดการเหรอคะ
ขนลุกนะบอกตรง
ใช่ปะคะ
อุ้ยโอ้นี่ถ้าผมเป็นผู้หญิงผมก็ยอมพลีกายให้คุณเลยอะบอกตรง
โอ้นี่
เชิญเลยนะคะ แป๊บนึงนะคะ
พลีกายอยู่แล้วพี่
เนี่ยแค่พูดครูต้องคอยระแวงมึงเนี่ย
ปล่อยเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเขาพูดคะนี่
อ่อนนะละทวยอะ
พี่ผมนี่ละทวยหมดเชื่อไหมไปหาดใหญ่ ไปหาดใหญ่นี่ กลางวัน เรียกผู้หญิงมาสองคน
อุ้ย
แค่พูดค่าขาค่าขามาอีกตอนกลางคืนอีกคนนึงรวมกันเป็นสามคนวันนั้นตีสี่ไม่ได้นอนโอ้โห บอกไปเราไม่ธรรมดา
พูดอะไรครับ
ไม่ใช่พูดว่าเรามีเสน่ห์
อ๋อ
พี่มีเสน่ห์
อ๋อ
พี่ผมมีเสน่ห์พี่
มีเสน่ห์ไม่มีใครเกิน
ค่ะ
ขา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 เกือบตกเครื่องเลยค่ะ
ค่ะ
สนุกสนาน
ดูตามสบาย
เลยนะคะ
ครับผมวันนี้ผมต้องพูดนะเชิญตามสบาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมบอกพี่เสน่ห์แรงไงพี่เสน่ห์แรง
เอ๊ะ
เฮ้ยพี่พี่
พี่
ไม่พี่พี่ไอเด็กคนนั้นอะไม่ใช่ไม่ไอไอเด็กคนนั้นอะ
แพร่ม
ไม่ใช่ อันนี้จะบอกว่าไอเด็กคนนั้นอะถ้าพี่ไม่นี่แต่ผมต่อได้ไหม ใน Facebook พี่อะ
เฮ้ยแล้วทำไมพี่บอกนัดหญิงทำไมพี่ต้องมาที่นี่อ่ะ
กูบอกกับพวกมึงแล้วไง
ว่า
เด็กในเฟซคนเนี้ย ตื่นโซเชียลนะเว้ยเออเอ๊ มึงอย่าไปกลัวเดี๋ยวมันมาเนี่ยเดี๋ยวกูเนี่ยจะปามปามปามเอง
เฮ้ยพี่มันจะดีเหรอ
มันดีสิวะเด็กมันใจแตกแล้ว
ไม่แล้วพี่ไปเจอยังไง
ฮะ
พี่ไปเจอไง
ไปเจอยังไง ก็เขาเนี่ยเป็นเพื่อนในเฟซของ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่หาดใหญ่พี่ไปเจอไง
อะไรวะ
ไม่ใช่ผมถามอันนี้นอกรอบ
มึงต้องอยู่ในเรื่องก่อนสิวะ
อ๋อโอเคไม่แล้วไปเจอไงใน Facebook เนี่ย ใน Facebook ไปเจอไง
ก็เขาเนี่ยเป็นเพื่อนของค่อมไง เสร็จปุ๊บเขาก็มา add friend เราใน Facebook ของเราไง
แล้วไงต่อพี่
เราก็เลยเอาดิดูตู้กันก่อน
แต่ถ้าพี่ไม่ชอบผมเสียบเลยนะผมบอกก่อนเลยนะ
แม่มันทางของมึงจริงๆว่ะทางเนี้ย
ดูตามสบายนะดูตามสบาย
ต้องแบบนี้สิวะ
เฮ้ย
เฮ้ยค่อมกว่าดีมึงมาช้าไงวะเนี่ย
ก็ไปตามเด็กให้มึงไง
เออ
มาแล้วมาแล้ว
มึงแก่นเปี๊ยวโบโป๊ป่ะ
โอ้โหไปรอเขา
สับอะไร สับเด็กวัยรุ่น
มายังมายัง
แล้วเด็กที่นัดมาค่อม
มาแล้ว
เรียกมาเลยดิวะ
เฮ้ย จะไปยุ่งเขาเลย มันไร้เลียงสายังเด็กอยู่เลยนะเว้ย
เด็กมันพร้อมแล้วค่อม
แต่ถ้ามาก็คือจบจริงดิถ้าเด็กมันมาก็จบไม่เกี่ยว
กูไปเที่ยวดีกว่าเด็กจะไม่ไปยุ่งเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ธรรมดาอยู่แล้วพี่ผมเชื่อมือพี่เพราะพี่ฉายาคือ
บุตรแห่งโพไซดอน
ดังๆขอดังๆขอดังๆผมรู้แล้วพี่เป็นคนไงอย่างนี้เลยแบบ
ใช่ๆบุตรแห่งโพไซดอนนี่อควาแมนครับกูต้องบอกเลยลูกศิษย์กู
ขอช้า อ๋อ
ถ้าผมว่ายน้ำคล่องเนี่ยกูสอนมันเองถ้าผมมึงมาเด้ชั่วโมงนี้
ถ้าผมพูดคำว่า ถ้าผมพูดคำว่า เราคือพี่จะพูดคำว่าบุตรของโพไซดอน
บุตรแห่งโพไซดอน
เอาโถพี่
ที่นี่เหรอเธอ
นี่แหละฉันนัดไว้
เร็วๆนะฉันต้องไปผสมปูนต่อ
ใจเย็นสิ
เคยบ้าสมปูน
ก็เธอก็ประกอบ
นี่ไง
เฮ้ยมายังวะ
นี่ไง
เด็กอะที่นัดไว้อะ
นี่ไง
โอ้ตะลึงตะลึงในความสวย
แม่มารับหลานได้ไง
อ้าว ไอ้เตี้ย พูดอะไรอ่ะ
มึงพูดอะไรเดี๋ยวตบปากเลย
อย่าหาเรื่อง มึงอย่าหาเรื่อง
ไม่ตรงปกเลยนี่หว่า
มึงเลย
เป็นที่
อย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่อง
เธอบอกฉันหาผู้ชายนี่ไม่ใช่เหรอ
ฉันก็ลืมตัว
อย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่อง
อุตส่าห์ทิ้งวงบิงโกมานะเนี่ย
ไม่คนเรามันอยู่ที่การแต่งหน้าด้วยเขาอาจจะแต่งหน้าแล้วอาจจะดูเป็นอย่างนี้หรือเปล่าจูนสังเกตดูดีเขาอาจจะ
ดูดี
อาจจะนึก reference ไม่ออกไม่รู้จะแต่งหน้าแบบไหนไปเห็นฉลากแม่ประนอมแม่ประนอมแม่ประนอมเข้าก็เลย
เพื่อนเลยนะ
ไม่พูดฟังมึงแต่น่ารักน่ารักอยู่
พี่ลงมือเลย
เฮ้ย
พี่ลงมือเลย
กูขอบายว่ะ
พี่อุตส่าห์นัดมา
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
พี่พี่พูดเองนะว่าพี่ขอบาย
มันตรงปกกูอะ
เฮ้ยถ้าพี่ขอบายไม่เป็นไรค่อมเพื่อนเดี๋ยวเราเอง
เฮ้ยคนอื่นเถอะ คนนี้ไม่รู้เรื่องหรอกเด็ก
เอ้ยเด็กๆเนี้ยเฟี้ยว เดี๋ยวดูฝีมือผม
มึงหาเรื่องเองนะ
เฮ้ยน้อง สนใจเป็นแฟนกับพี่ไหม
โหมาดูแลรักษาตัวให้ดีเถอะป่าป่า
เฮ้ยหน้าตาโง่ๆอย่างนี้ถ้าอยู่กับกูกูจะซ่อนเงินให้เข็ดเลย
อย่าพูด อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดพูดแล้วดัดนิ้วรอเลยเนี่ย
เฮ้ยแจ๊ด โชว์พราว ได้เวลาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อวานอนค่ะ
อ๋อผมชื่อสอนง่ายนะครับโอ้ชื่อคล้องเลยวานอนสอนง่ายนะครับผมเรามีแฟนยังครับเนี่ย
ยังค่ะ
อ๋อยังไม่มีนะฮะ
ใช่ค่ะ
อยากเป็นแฟนคุณได้ไหมฮะ
อุ้ยตายแล้วคุณจะเป็นแฟนฉันเหรอ
ครับผม
คุณจะมีคนอื่นหรือเปล่าอ่ะ
เอ๊ะอะไรครับเนี่ย ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกฮะผมไม่มีแน่นอนครับผมผมเป็นคนรักรักใครรักจริงรักเดียวใจเดียว
แบบนี้อีกแล้ว
ครับผม
ไม่เอาสิครับ
ครับผมผมไม่คือทำตัวไม่ออกนอกลู่นอกทางนะฮะยังไงผมก็มีจิตใจที่แน่วแน่
เฮ้ยแน่วแน่จริงหรือเปล่า
จริงๆครับผม
มั่นใจเหรอคะ
ครับผมจริงๆฮะครับผม
รักเดียวเดียว เดียว
ทำอะไรเนี่ย
ในบทมึงในบทมึงซ้อมกับกูจีบปั๊บจีบจีบจีบคุยคุยคุยแล้วก็ไปจูบปากมึงกูก็รอคำนั้นอยู่มึงไม่พูด
คุณโมโหอะไรคะเนี่ย
มึงจำไว้นะมึงเป็นคนที่โชคดีมาก
โชคดีเรื่องอะไรคะ
กูเป็นเด็กในวงการตลกเป็นมึงที่เป็นรุ่นพี่คนแรกที่กูกระโดดถีบอย่างเงี้ย มึงคิดดูมึงคนดีเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะจะถีบจะกระถีบเชิญเลยค่ะ
มึงไม่ได้พูดจากใจมึงหรอกถ้ามึงพูดก็พูดปกติมึงก็แย่นี่แค่แย่นี่นะ มันดูคนใช่ไหม
เป็นผู้หญิงค่ะพี่เป็นผู้หญิง
เออรู้ว่าเป็นผู้หญิงแต่หน้ามึงก็ทำแบบ มึงหน้าถีบนะ
ดูสิ
มึงอ่ะจริงๆนะกูอยากพูดจริงเวลามึงอยู่ข้างล่างกับกูเออหนูไม่เป็นไรหรอกนู่นนี่มึงดีกับกูเวลาออกทีวีอะไรมึงกลัวกูถีบไม่รู้เป็นโรค มึงเป็นโรคจิตเนี่ย กูไอ้กูถามนี่กูถามจริงมึงเป็นโรคอะไรของมึงวะ
คุณ
แต่ผู้หญิงเขาไม่ชอบก็อยากเข้าไปเซาซีเขา
เอ้ยคุณขา นี่
นี่คุณก็จะไปล้างเขาทำไมล่ะครับ
แม่พี่ไม่
เออ
พี่ไม่ชอบน้องเลย
เอออย่าไปจีบเขา
เอ๊ะ
คอมไปจีบเลย
อย่าไปยุ่งไอ้พวกนี้เลย มันเจ้าชู้ทุกคนเลยจะยุ่งเลยฉันขอร้องแหละ
ฉันก็อยากมีแฟนนะ
อย่าเลย
นี่เป็นอะไรนักหนาอันนี้เหยินเนี่ยเป็นอะไรนักหนา
เป็นอยู่แล้ว
เป็นอะไร
เป็นคนที่รักมึงไง
ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้จริงๆนี่คือซีนอะไรครับเนี่ย อะไรครับ
ฉันไม่รู้อะไร บ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไร บางอย่างที่มากกว่านั้น